อัปเดตนะครับเรื่องราวของคอนเนอร์ แบรดลีย์นะครับ คอนเนอร์ แบรดลีย์นะครับเป็นดาวรุ่งของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับที่มาอยู่กับลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เป็นนักเตะที่ปฏิเสธการเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ คอนเนอร์ แบรดลีย์นะครับได้สูญเสียคุณพ่อไปนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาและที่สำคัญก็คือวันนี้นะครับการเล่นฟุตบอลของคอนเนอร์ แบรดลีย์นั้นนะครับโดดเด่นมาก คอนเนอร์ แบรดลีย์นะครับหลังจากนี้นะครับเขามีโอกาสที่จะลงสนามในฐานะผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลต่อไปนะครับแต่วันนี้นะครับการกลับมาของเทรนต์นะครับอาจจะทำให้คอนเนอร์ แบรดลีย์เนี่ยกลายเป็น backup ตัวสำรองของเทรนต์นะครับแบรดลีย์นะครับเล่นลงสนามห้านัดหลังสุดนะครับมีสถิติที่เหลือเชื่อนะครับทำไปห้าแอสซิสต์กับอีกหนึ่งประตูนะครับฟังข่าวลิเวอร์พูลฉบับเต็มคลิกลิงก์ข้างล่างนะครับ